สวัสดีครับนนท์
สวัสดีครับ
เอ้ยนี่คุณเอาอีกเหรอ
เนี่ย
นี่บอกเพื่อนท่านผู้ชมดูคุณอยากได้รถอะไรอ่ะ เด็ดๆเรามีหมดสภาพป้ายแดง
อ่าตั้งแต่ตั้งแต่มุมนู้นยันสุด
เอ้ยนั่นไม่ไอ้นั่นไม่ใช่ของเราครับน้องเออมึงไปไหนนี่
ไม่ใช่ละ
Hyundai เอส วัน สำหรับคนอยากมีอารมณ์เหมือนตัวเองเป็นคนขับรถก็จัดไป
ใช่
นี่คุณดู Fortuner นี่ด้วย สภาพไม่ไงป้ายแดง
มาไฟแดงราคามือสอง
เออ คือเอางี้เดี๋ยวก่อนหลบร้อนก่อน คือถ้าคุณอยากได้รถสภาพป้ายแดงนะเว้ย แล้วแต่ราคามือสองคุณต้องมาที่นี่
ครับมาที่นี่
ถ้าคุณอยากได้รถมือสอง สภาพมือสองไปที่อื่นครับ
ครับ ไปที่อื่น
ใช่
ไปที่อื่นนี่ไม่ใช่เรา
ใช่ครับ เนี่ยคุณดูสภาพแต่ละคันอยู่คุณอ้น
อีซูซูก็ได้นะอ่ายอดยอดฮิตเมืองไทย
ทำไมวะ
ก็บ้านเราฮิตมากเลย
ทำไมวะ
ก็อีซูโตโยต้า
ไม่มึงพูดเพื่ออะไรเนี่ย เอามา นี่ดู Fortuner ตัวใหม่ เรามีสองคันเลยสีดำ
เออ
คุณอ้นเอาหน้าคุณส่องกับรถดิว่ามันเงาขนาดไหน เฮ้ยมึงส่องเลย ฮะเงาวับครับเห็นยันสิวครับ
อืม
นี่ Fortuner สวยๆนี่มีอีกคันก็มีคุณอ้นมาพามาดู นี่ Fortuner อีกคัน
เออสีส้มขายแล้ว
นี่รถครอบครัวที่โคตรหรูต้องให้คันนี้ครับ
อ่า
แม่งถูกกว่า Fortuner อีกนี่
ถูกอ่ะ
แต่หรูนะ
โอ้โหโทษตัวตัวนี้เกียร์
ปาเจโร่ท็อปสุดใหม่ก็มี
นี่
ซี อาร์ วี ก็มีเบนซ์เบิร์นมีหมดอ่ะ
นี่กล้วยก็มี
นี่ปาเจโร่มีไอ้กล้วยไม่ใช่เลย ไอ้กินฟรีอะ บุฟเฟ่อะ
<laughs> ไอ้ท้องเสีย
เฮ้ยแม่งคนแม่งนั่งกินกันกี่ตัว
เออ อ่ะตัวตัวนี้ตัวนี้เก้าแสนเก้าฮะ
ซี อาร์ วี นะอ้น
ซี อาร์ วี เก้าแสนเก้า อ่าบางบางคนบอกว่าราคาอาจจะสูงไปแต่ว่ายอมรับ ว่าโดยสภาพแล้วเนี่ยมันคุ้มกับราคามาก
ทำไมวะ
มันใหม่อะแบบมันเหมือนรถป้ายแดงแต่ว่าเป็นแต่ว่าอยู่ที่เต็นท์ไม่ไม่ได้อยู่ที่ศูนย์นะ
ก็ดูสีดูสภาพมันเลย เฮ้ยปาเดี๋ยวเราไปรีวิวกันต่อเดินดูเล่นๆรอบรอบเต็นท์ดีกว่า โหรถเยอะนะ
ก็
รถที่เนี่ยมีเป็นร้อยคัน
ซื้อไปลากเรือแล้วกันเนี่ย
ฮะ
ซื้อแบบพวกซื้อไปลากเรือเงี้ย
เรืออะไรวะ
ฮะ
เรืออะไร
เรือแจว
อ่าเดี๋ยวพาไปดูตั้งแต่เริ่มเลยนี่ฮุนไดฮุนไดนี่ไม่รู้ว่ามันประตูไฟฟ้าหรือเปล่านะแต่เกียร์ประตูไฟฟ้า
ต้อง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
น่าจะไฟฟ้ามั้ง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวคันไหนที่เรายังไม่ลองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองกันก่อนนะ
ฮุนไดโอ้ยฮุนไดเดี๋ยวก่อนนะเครื่องอะไรวะเครื่องดีเซลนะเว้ยปีสองพันสิบเอ็ดราคาแค่หกแสนกว่าบาทก็ถูก
ล็อกอย่างเงี้ยอันไหนจอดข้างหน้าล็อกหมด
ล็อกหมดอ่ะไม่เป็นไรไปต่อครับคุณนวล นี่ปาเจโร่อีกแล้วครับ
ก็
เนี่ยคุณดูดิคุณได้รถสภาพป้ายแดงแต่ราคามือสองอ่ะ
อ่าอันนั้นอันนี้ล็อกอยู่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหยิบกุญแจ
คุณดูดิ อ่าอเมร่าเราก็มีนะครับ
ดูล้อล้อเดิม
เดิมโรงงานครับ
กิ๊บ กิ๊บกิ๊บทุกอย่างส่วนมากจะเน้นเดิมหมดจะไม่มีแบบชุดแต่ง
คือถ้าเกิดคุณมาที่เนี่ยแล้วคุณเจอรถคันไหนเลื้อนคุณบอกเลย เดี๋ยวคุณนวลสแกนให้ คุณนวลคุณนวล
ครับถ้าคันไหนเลื่อนก็รถเราเอง
จัดการให้เลย <laughs> นี่เฮ้ยไอ้นี่รถเซลล์ว่าทำไมล้อแม่งเป็นงี้วะ
เออรถเซลล์อะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ออกแนวเหมือนคนมันเซลล์ชอบใช้ล้ออย่างเงี้ย
เออ แต่ว่าก็ มันก็สวยสำหรับพวกวัยรุ่นนะ
อืม นี่เดี๋ยวคันนี้ก็สวยว่อน คันนี้ยอดฮิตเลยเชฟโรเลตปิดทำการไปแล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายครับเพราะรถมันดี เครื่องดีเซล
ใช่
อ่า เปิดได้คุณอ้น
เฮ้ยเปิดได้ถ่ายข้างในให้เขาดูเลย
นี่เดี๋ยวถ่ายภายในให้ดูนี่เครื่อง
เดี๋ยวว่าไปฝั่งนู้นแล้ว
นี่เครื่องดีเซลนะครับผม เกียร์ Tiptronic ราคาเป็นไงคุณอ้น
อ่าตัวตัวนี้ตัวนี้เริ่มเริ่มต้นนะครับสี่สี่แสนห้า ห้าหมื่นเก้าพันเนี่ยตอนนี้เหลือสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
แต่คุณต้องบอกว่า
อ่าบอกว่ามาจากคุณอ้วนนะครับ
เอาแกครับ
อ่า
คุณดูเลยอ้นสภาพแม่ง นี่รถปีอะไรเนี่ย
อ่ารถปีสองพันสิบสอง
คุณดูสภาพเอาเองแล้วกัน หมดคำพูดว่ะ
ไม่มีมีชุดแต่งไหม
ฮะ Kevlar เหรอ
เออ เดี๋ยวแม่งบอกว่าเอามันก็มีอย่างนี้มาตั้งแต่ศูนย์แล้ว
ไม่ใช่
<laughs> ไม่มีนะ
ไม่ไม่น่าจะใช่จากศูนย์หรอก แอร์บงเฮ้ยอ้น คุณดู คุณดูรอยพวกนี้ดิ แม่งเงา
เฮ้ยที่ที่เหยียบเหมือนเหมือนเบนซ์คันนั้นเลยไอ้เบนซ์โยงโยง
อ๋อเออจริงด้วยนี่ เฮ้ยอ้นเดี๋ยวถ่ายคันนี้ด้วย คันนี้พี่ชอบส่วนตัว อ่าเนี่ยคันนั้นที่เราจะถ่ายต่อครับผม
อ่ามาแล้ว
คุณอ้นนี่จัดการให้เด็กมาขยับให้เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ครับเดี๋ยวลงมาตบ
เออ นี่ถ้าใครชอบ ชุดแต่งอันอันนี้ล้ออันนี้ล้อเราเปลี่ยนมาให้หมดแล้ว
ปาเจโร่ คือปาเจโร่ตัวนี้แต่งเต็ม
แต่งเต็มบอกได้เลย
คือแต่งเต็มจนเจ้าของเดิมต้องขายทิ้งนะครับผม
อืม
ผมว่าหมดเงินอะค่าแต่งไปเยอะ คือจะบอกว่าคุณซื้ออันนี้คุณไม่ต้องหมดเงินค่าแต่งไปแล้ว
ไม่ไม่ต้อง
คือเขาแต่งจนหมดเงินคุณคิดดูแล้วกัน ไม่ใช่ <laughs> นี่พูดเล่นนะครับ
ใช่ เฮ้ยแต่ล้อล้อล้อสวยนะมันใหญ่น่าน่าจะขอบ
อ่า
สิบ สิบเจ็ดสิบแปดมั้งเนี่ย
ใช่ อ่าเดี๋ยวดูข้างหลังครับ นี่มีบันไดขึ้นด้านข้างนะครับ นี่สวยงามเนียน เฮ้ยอ้นพี่ชอบรถแนวนี้ว่ะ เดี๋ยวต้องรีวิวเปิดข้างหลังดิ
นี่หน้าขาวเกิน
เปิดข้างหลัง เปิดข้างหลัง เปิดไงวะ อ้นบอกให้เขาดับก่อนเลย เดี๋ยวขอดูคันถ่ายถ่ายรอบๆก่อน นี่มีเบาะหลังนะผม อ้นอ้นไปดับก่อนเลย นี่มีแอร์หลังนะทุกท่าน เบาะนี่ดึงขึ้นมาได้ถ้าไม่เก็บของ นี่เป็นรถที่โคตรน่าใช้ พับไปก็เหมือนไม่มีเบาะเลย นะครับผม ฝาท้ายปกติเครื่องดีเซลนะครับ <coughs> อันนี้โตโยต้า ล็อกไม่เป็นไร อ้นถ่ายรอบคัน เอ่อ วีออส ตัวยอดฮิตนะครับผม แต่คุณอ้นไปวนอยู่กับ ปาเจโร่อยู่วันนี้ปาเจโร่ตัวเก่า โฉมก่อนล่าสุด Fortuner สองจุดสี่ นี่ปาเจโร่ใหม่สุด ไอ้นี่สีเดิมสวยมาก เดินวนให้ครบก่อนแล้วค่อยไปนู้น แอคคอร์ดตัวนี้เราก็มี
อันนี้ Honda Accord
มาด้าสอง
Mazda สอง
คนดูแม่งบอกมึงบอกไหมว่ารู้หมดเลย
นี่วัยวัยวัยรุ่นบ้านเราฮิตมากเลย
นี่เติมมีปัญหาได้เอาไหมวะ
Civic เอส ดี ถามถามเข้ามาตลอดเลย
ขนาดนั้นนะ
บอกว่าพี่อ้นพี่อ้นราคาแพงไหมผ่อนเท่าไหร่
แล้วถามเสร็จแล้วไงวะ
แม่งไม่ซื้อ
เฮ้ยคุณเปิดไอ้ตัวนี้ดิเปิดได้ปะ ลองนะอ่าไม่เป็นไรเฮ้ยแต่ที่เปิดแม่งซอฟต์ว่ะ
<laughs> อ่าเดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้าวันไหนรีวิวเดี๋ยวเราจัดให้
เออ เฮ้ยอ้นคันนี้ขับสี่พี่ชอบเดี๋ยวอาจจะได้มีรีวิวเดี๋ยวดูก่อนเพราะรถมันเยอะจริงๆว่ะเนี่ย
อ่า อ่า
เบนซ์ระดับนี้มันมันมีหมดอ่ะ
นี่ปาเจโร่ดีอ่า ขับสี่นะ
อันนี้ตัวท็อปตัวท็อปอ้นเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นเลยปะ อันนี้เดี๋ยวเราถ่ายด้วย
อ่า
อาจจะมองไม่เห็นไม่อะไรเดี๋ยวไปดูดูกัน
อ่าแล้วก็คันนี้ผมไม่กล้ารีวิวนะเพราะว่า
ทำไมวะ
กลัวรถเขาเป็นรอย <laughs> ดูดิ
เฮ้ยหลบ โทษครับโทษครับ นี่อ้นฝั่งนู้นก็มี เอ้ยหรือหรือคุณจะเอาเนี้ย
นะ
สไตล์คุณเลยวะเนี่ย
โอ้นี่ซื้อไปทำมาหากินได้นะ
นะ
ครับ
นี่มา แอดเวนซ่าคุณอ้น เป็นไง
ลองลองรูปดู
สีสีขาวเก็บมา
อ่า
อืม แล้วเบนซ์ละน้อง
ครับตัวนี้ก็เป็นโอ้ตัวตัวนี้ชอบมากเลยราคาก็ไม่สูงเลยนะ
ถูกนะ
โอ้ เอาง่ายๆนะครับ ราคาพอๆกับเนี่ยตัวเนี้ย
เออราคาแม่งใกล้เคียงแต่
เออ
อันนี้มึงได้เบนซ์นะน้อง
ใช่คือบ้านผมใช้ตัวเนี้ยราคา ล้านกว่า
ตอนนี้เหลืออะไรวะสามแสน นี่อันนี้อันนี้พี่ชอบส่วนตัวเลย
อ่า
เบนซ์ดีเซลแม่งสุดคันนี้คันนี้จริงๆดูกระจังหน้าดิ
ผู้หญิงผู้หญิงต้องชอบ
ไม่ไม่พอแสงมันสะท้อนนะเว้ยแม่งระยิบระยิบระยิบระยับไปหาพูดผิด
มัน มันมันมันคล้ายเพชร
เออเหมือนเพชรเลยนะหุ้นคันนี้มันสุดจริง นี่วิธีเปิดกระจังหน้าบิดเนี่ย <laughs> แม่งหลุดเลย
ถูกกว่าเอสแอล
อาร์ซีเอ็กซ์ ห้า
วี ป้ายแดงประมาณสามแสนกว่าบาท
เออ นี่อ้น เร็วเดี๋ยวสิบนาทีแล้วเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนี่ นำเสนอไอ้เบนซ์คันนี้น้อง
ในอันนี้
ว่า
ล้อโหดมาก
ดูล้อมันเนี่ยอะ
ล้อโหดกว่ารถ
มึงดูล้อมันดิ ขอบกี่นิ้ววะ
บี บี เอส
ขอบสิบเก้าว่อน
ขอบสิบเก้า
ดูแก้มแม่งเนี่ยโคตรเตี้ย
ล้อล้อนี่จะเข้าไปในซุ้มอยู่เลย
สวยงามอ่ะ เออทำเนียนมาก เอาเดี๋ยวเราไปชมคลิปรีวิวเต็มพาเจโร่คุณว่อนอย่าลืมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อ รถ รถมีเป็นร้อยอ่ะ
อืม
นะสวัสดีครับทุกท่าน จบที่ Honda เอ้ย จบที่ Toyota
โอ้ยโตโยต้า